ป.ป.ช.ประกาศผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปี 2564 ภาพรวมระดับประเทศ มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีที่ผ่านมา สะท้อนถึงการพัฒนาการให้บริการด้านต่างๆ เพื่อให้ประชาชนติดตามตรวจสอบได้ นางสุวณา สุวรรณจูฑะ กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือป.ป.ช.และประธานกรรมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ประกาศผลการประเมิน ITA ประจำปีงบประมาณ 2564 ภาพรวมระดับประเทศพบว่ามีผลคะแนนเฉลี่ย 81.25 คะแนน สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา 13.35 คะแนน และเมื่อพิจารณาตามค่าเป้าหมายตัวชี้วัดยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ มีหน่วยงานบรรลุค่าเป้าหมายจำนวน 4,146 หน่วยงาน สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา สะท้อนว่าหน่วยงานภาครัฐส่วนใหญ่เกิดความตระหนัก และพยายามพัฒนามากกว่าปีที่ผ่านมา ทั้งการปรับปรุงการให้บริการ รวมทั้งทำให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของหน่วยงาน เพื่อให้ประชาชนสามารถติดตามหรือตรวจสอบได้ สำหรับผลคะแนนรายประเภทหน่วยงานที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงที่สุด คือประเภทรัฐวิสาหกิจ คะแนนเฉลี่ย 93.31 คะแนน ขณะที่หน่วยงานประเภทอื่นๆ มีคะแนนเฉลี่ยไม่แตกต่างกัน โดยเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 90 คะแนน ยกเว้นประเภทสถาบันอุดมศึกษาที่มีคะแนนเฉลี่ย 89.87 คะแนน ส่วนประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีคะแนนเฉลี่ยต่ำสุด 80.63 คะแนน ขณะที่ผลการประเมินในแต่ละประเภทหน่วยงานอาทิ ประเภทที่ 1 หน่วยธุรการขององค์กรศาล องค์กรอิสระ องค์กรอัยการ และหน่วยงานในสังกัดรัฐสภา หน่วยงานที่มีผลการประเมินสูงสุด คือสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 97.46 คะแนน ประเภทที่ 2 ส่วนราชการระดับกรม กรมการปกครองมีผลการประเมินอยู่ที่ 99.12 คะแนน ประเภทที่ 3 รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานที่มีผลการประเมินสูงสุดในประเภทนี้ คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ มีผลการประเมิน 99.81 คะแนน